สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้นะคะคุณครูแพรนะคะก็จะมาสอนนะคะเล่มคุณธรรมนำความรู้นะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้าที่ 28 นะคะ หน้า 28 เขาว่ายังไงนะคะ เรามาดูโจทย์กันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะขีดเครื่องหมายถูกหน้าภาพ ที่เป็นการปฏิบัติตนที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆมาดูนะคะข้อความแรกนะคะ ข้อความแรกนะคะเขาบอกว่าห้ามเสียงดังนะคะ เด็กๆก็สังเกตดูภาพไหนนะคะ ที่เป็นภาพห้ามเสียงดังนะคะ ให้เด็กๆใส่เครื่องหมายขีดลงไปนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่2นะคะเขาบอกว่า ห้ามให้อาหารสัตว์นะคะ ห้ามให้อาหารสัตว์ นะคะ ให้เด็กๆใส่เครื่องหมายถูกลงไปเลยค่ะ ภาพไหนนะคะ เป็นภาพที่ห้ามให้อาหารสัตว์นะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ ห้ามทิ้งขยะนะคะ ภาพไหนนะคะ เป็นภาพห้ามทิ้งขยะนะคะ เด็กๆก็ใส่เครื่องหมายลงไปนะคะ สุดท้ายนะคะเขาบอกว่าห้ามรับประทานอาหาร นะคะ ภาพไหนคะเป็นภาพห้ามรับประทานอาหารคะเด็กๆให้เด็กๆใส่เครื่องหมายลงไปให้ตรงกับข้อความที่คุณครูอ่านให้นะคะเด็กๆ แล้วอย่าลืมเขียนชื่อข้างล่างให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆมาดูหน้าที่ 29 นะคะเขาบอกว่าโยงเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กันนะคะ นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะรู้จักรักษาสิ่งแวดล้อมให้สวยงามนะคะ เด็กๆมาดูซิ เด็กๆเห็นภาพข้างล่างไหมคะจะมีอยู่2ภาพจะเป็นภาพโลกสวยกับโลกร้อน แล้วเด็กๆนะคะมาดูภาพข้างบนนะคะ ภาพไหนนะคะที่ ตรงกับข้อความนะคะ เด็กๆมาดูนะคะ ภาพที่เขากำลังตัดต้นไม้ควรเป็น เด็กๆควรโยงไปหาโลกร้อนหรือโลกสวยคะเด็กๆเด็กๆโยงไปหาโลกร้อนนะคะ เด็กๆก็ โยงจากภาพตัดต้นไม้ไปหา โลกร้อนนะคะ ต่อไปนะคะ ภาพเขาปลูกต้นไม้ เด็กๆปลูกต้นไม้จะเป็นภาพ เด็กๆจะควรจะโยงมาหาโลกสวยหรือโลกร้อนคะเด็กๆ เด็กๆควรโยงมาหาโลกอะไรคะ โลกสวยนั่นเองนะคะ เด็กๆก็โยงมานะคะ แล้วนะคะภาพต่อๆไปนะคะ ให้เด็กๆสังเกตดูเองแล้วก็โยงเองนะคะ แล้วก็โยงให้ถูกต้องด้วยนะคะ ให้เด็กๆรู้จักการสังเกตนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อข้างล่างให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนภาษาอังกฤษนะคะ เล่มสีเขียวนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดไปหน้าที่ 30 นะคะ เรียนรู้ประโยคทักทายนะคะเด็กๆมาดูหน้าที่ 30 ก่อนเลยนะคะ ภาพแรกนะคะ ประโยคแรกนะคะจะเป็น Good morning ก็คือสวัสดีตอนเช้านะคะคำที่สองก็คือ Good afternoon ก็คืออะไรคะ สวัสดีตอนไหนคะ สวัสดีตอนบ่ายใช่ไหมคะ สุดท้ายนะคะ Good night นะคะ แปลว่าราตรีสวัสดิ์นะคะเด็กๆ แล้วนะคะให้เด็กๆมาดูหน้าที่ 31 นะคะ เขาบอกว่าทบทวนประโยคแนะนำตัวเองและเขียนประโยคตามรอยปะนะคะหน้านี้นะคะคุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอการแนะนำตัวเองมาให้คุณครูดูนะคะ เช่น Hello my name is Pearl นะคะ ก็คือฉันชื่อแพลวนะคะ เด็กๆก็พูดชื่อตัวเองเช่นชื่อน้องไบเบิลใช่ไหมคะ น้องไบเบิลก็พูดว่า Hello my name is Bible นะคะ เช่น แล้วก็อื่นๆนะคะ เช่น ชื่ออะไรก็พูดชื่อตัวเองนะคะ Hello my name is ต้นน้ำ Hello my name is Anfield เป็นต้นนะคะ ประโยคสั้นๆ ง่ายๆนะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะนะคะ หน้าที่ 30 31 นะคะ แล้วก็ระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะเด็กๆ